เรียกได้ว่ายังคงมีกระแสทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยสำหรับนางเอกดัง ใหม่ ดาวิกา หลังจากที่มีการปล่อยตัวอย่างละครพีเรียดเรื่องแม่หยัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแฟนๆ ต่างพากันชื่นชมความยิ่งใหญ่อลังการของฉากและรวมไปถึงการแต่งกายของตัวละคร ล่าสุดสาวใหม่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวกูลิโกะอัลมันโคกะก็ได้อ้อนวอนขอให้ทุกคนได้ให้โอกาสใหม่ใส่ชุดไทยและพูดถึงเรื่องการรับงานหลังจากที่มีกระแสดราม่าต่างๆก็ต้องมีการระมัดระวังขึ้นโดยเธอได้เล่าว่าถามว่าละครเรื่องแม่หยัวใหม่กดดันไหมที่มารับบทตัวละครนี้คือใหม่ไม่กดดันตัวเองเลยค่ะแต่ใหม่กดดันทีมงานให้เขาเอามาให้ใหม่ดูได้แล้วคือใหม่อยากดูมากส่วนสำหรับวดีเด็ดสตรีมิใช่เพียงหมากบนกระดานถามว่ามันจะเป็นไวรัลไหมก็หวังว่าจะเป็นไวรัลนะคะคือทุกคนต้องรอดูเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องอิงประวัติศาสตร์แต่ว่ามันเป็น inspiration หรือว่ามีการปรับแต่งมันก็จะมีบางเรื่องที่สะใจหลายอย่างและหนูก็ไม่อยากกดดันอะไรไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังเพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเราก็จะได้เกินหวังที่เราคิดไว้ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแบบชิลๆเพราะทุกคนจะได้สนุกและก็ joy ณ moment นั้นเลยค่ะถามว่ารู้สึกอย่างไรที่คนพูดว่าหน้าเราไม่ได้มากับชุดไทยเลยก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสใหม่หน่อยค่ะคือจริงๆใหม่ชอบใส่ชุดไทยด้วยแล้วคือชุดรอบนี้คือดีมากๆแล้วจริงๆคือเรื่องแม่หยัวทุกโปรเจกต์คือยากหมดใหม่อยากให้ทุกคนดูละครเรื่องนี้และไม่เปรียบเทียบอะไรมากแต่ก็เข้าใจต่างคนต่างความคิดเห็นแล้วก็อยากให้ทุกคนดูถ้าดู real time ไม่ได้ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะส่วน feedback เรารู้สึกว่าคนเริ่มคาดหวังกับละครเรื่องนี้แล้วใหม่ก็อยากจะเบรกนิดนึงเผื่อแบบหลายคนคาดหวังคือเราเองก็คาดหวังอย่างใหม่เองก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่โดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อและมั่นใจว่าคนจะชอบบอกถามว่าใหม่เป็นพรีเซนเตอร์มาตรการการรับงานมันต้องเข้มงวดขึ้นไหมคือสำหรับใหม่เองคือใหม่โชคดีที่ว่างานมันจะมาจากทางผู้ใหญ่ก่อนถ้าอะไรที่ผู้ใหญ่รู้สึกว่ามีความกลิ่นอายแปลกๆเขาก็จะถามวงในแล้วพี่ๆวงในก็จะบอกอีกทีค่ะถามว่าใน part ของใหม่ๆมีการร่วมตัดสินใจรับงานอย่างไรบ้างอย่างถ้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เพิ่งเริ่มต้นหรือเกิดขึ้นมาใหม่เราอาจจะต้องเช็คนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าเราเช็คจนถึงที่เราจะรู้หรือเปล่าเราก็ไม่อาจรู้ได้ใหม่ว่าประเด็นธุรกิจบริษัทที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่มันสะเทือนวงการนักแสดงเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เราต้องเลือกรับงานให้ดีจากที่ระวังอยู่แล้วก็ต้องระวังเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่แค่ระมัดระวังอย่างเดียวแต่มันเพิ่มความกลัวเข้าไปด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำออกมาก็เลยกลัวค่ะส่วนตัวยังไม่เคยเฉียดหรือรับงานแนวแบบที่เป็นประเด็นเลยค่ะแต่ก็ติดตามข่าวสารอยู่เพราะมันก็เหมือนเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับคนในวงการได้ค่ะถ้าถามว่าเพื่อนที่ใกล้ตัวเรามีใครโดนบ้างเท่าที่ดูตามข่าวก็ยังไม่มีคนที่ใกล้ตัวเราค่ะแต่งานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตบางคนที่วิจารณ์หน้าตาของใหม่ว่าดูเหมือนฝรั่งไม่เหมาะกับละครพีเรียดหรือชุดไทยเลยนั้น